สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ลิซ่า blackpink โชว์แต่งหน้าเบาๆ จนชาวเน็ตทึ่ง เมื่อวันที่ สิบ มีนาคมที่ผ่านมาซุปเปอร์สตาร์สาวชาวไทยอย่างลิซ่าลลิษามโนบาล สมาชิกวง Blackpink ซึ่งมีช่อง YouTube ของตัวเองคือ Lilifilm Official ซึ่งมีผู้ติดตามเกือบ สิบเอ็ด ล้านคน โดยคลิปล่าสุดชื่อว่า Lisa in Paris ซึ่งลิซ่าได้เผยให้เห็นถึงวันทำงานและมุมผ่อนคลายในปารีสของเธอ โดยเธอตื่นตั้งแต่เช้าชวนคุยถึงวันเกิดของสัตว์เลี้ยงของเธอ ชวนดูพระอาทิตย์ขึ้น พร้อมกับทานมาการองอร่อยๆ ก่อนจะเตรียมตัวไปทำงาน และเปิดมุมชิลๆในวันสุดท้ายที่จะอยู่ในปารีสของเธอ โดยเธอเล่าว่าเพิ่งจะไปชมภาพวาดโมนาลิซาอันโด่งดังมาเมื่อวานสนุกมาก และในวันนี้เธอจะไปเที่ยวชมพระราชวังแวร์ซายก่อนจะโชว์การแต่งหน้าแบบเบาๆ ซึ่งก็มีไม่กี่ขั้นตอน แฟนๆ สามารถทำตามได้ ลิซ่าได้เริ่มแต่งหน้าโดยการลงครีมเพื่อปรับสภาพผิว ก่อนดัดขนตาและลงบรัชออนแบบครีม โดยเธอบอกว่าเธอใช้บรัชออนแบบครีมบ่อยมากๆ แต่ยังเป็นมือสมัครเล่นในการแต่งหน้าอยู่นะ ก่อนจะถามกลับผ่านกล้องว่ามันดูเปลี่ยนไปไหมคะ หลังแต่งหน้า ฉันคิดว่าเหมือนไม่มีอะไรเปลี่ยนไปเลยอะอย่างไรก็ตามเธอได้แตะไฮไลท์ไปที่ปลายจมูกนิดหน่อย ก่อนจะจบการแต่งหน้าด้วยการทาลิปสติก ทั้งนี้คลิปดังกล่าวได้ทะยานติดอันดับ แปด มาแรงใน YouTube ประเทศไทย ทั้งยังมียอดเข้าชมกว่า หนึ่งล้านหนึ่งแสนครั้งภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แฟนๆของลิซ่ายังได้เข้ามาคอมเมนต์อีกว่า เรื่องจริงก็คือแม้แต่ตอนเธอโชว์หน้าสด เห็นได้เลยว่าผิวของเธอดีมาก อีกท่านบอกว่าฉันรักวิดีโอนี้มากๆมันแสดงให้เห็นถึงมุมสบายๆและน่ารักของเธอ ลิซ่าเป็นคนดังที่ยังคงติดดินมากด้วย และฉันก็ยังชอบวิดีโอการเต้นของเธออยู่นะ รักเธอลิซ่าเป็นต้น ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก amazing ideas dot com ขอบคุณครับ